กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่อยู่ในแกนไลน์และ New World ทุกท่านอยู่กับผมบังซินและเหล่าฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับเราอยู่กันในรายการ Slow Drama โอ้โห รายการนี้หายหน้าหายตากันเป็นนานมากๆนะครับวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นร้อนใน Roblox ตอนนี้เลยนะฮะจริงๆผมทำคลิปสั้นไปแล้วนะครับคนดูเป็นแสนเลยแต่วันนี้จะมาทำคลิปยาวอธิบายให้ลึกขึ้นละกันกับไก่ตันใน Roblox กำลังจะหายไปจริงเหรอแต่ก่อนจะเริ่มกันขอฝาก map Anime Design กันด้วยนะครับ map สำหรับคนชอบแต่งตัวคอสเพลย์เป็นตัวละครอนิเมะนะฮะภายใน map ก็จะมีโซนต่างๆมากมายหลายอนิเมะนะครับสามารถเลือก warp ไปยังโซนที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็ทดลองใส่ชุดได้แบบฟรีๆนะฮะหรือว่าจะซื้อของนะครับภายใน map ได้เลยทันทีนะครับเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นหรือจะเลือกซื้อแบบทีละชิ้นก็ได้นะฮะของทุกชิ้นที่ซื้อภายใน map นี้นะครับสามารถเอาไปเล่น map อื่นใน Roblox ได้เลยทันทีนะครับสะดวกสบายไม่ต้องมานั่งหาของเองนะฮะแบบ Anime Design ของเราหาชุดไว้ทุกคนแล้วนะครับลิงก์ map อยู่ด้านล่างนะฮะฝากไว้ด้วยละกันเด้อในยุคที่ Roblox นะครับไม่ใช่แค่เกมเอาเล่นไปสนุกไปวันๆแล้วนะฮะแต่ว่าในมุมนึงเนี่ยมันแฝงไปด้วยธุรกิจมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อ Robux เถื่อนนะครับที่เราทำกันมาตั้งนานแล้วนะครับประเด็นนี้ก็โอ้โหผมทำ Slow Drama มาหลายรอบแล้วนะครับกับการ เติม Robux เถื่อนที่มันหาง่ายกว่าการเติม Robux แท้นะครับหรือจะเป็นบริการ ID นะครับที่มาพร้อมกับความโหดโดยไม่ต้องเสียเวลาเล่นเองเลยนะครับแถมราคานั้นโคตรถูกด้วยสิ่งนั้นแหละฮะเราเรียกกันว่าไก่ตันนั่นเองนะฮะแล้วไก่ตันมันผิดอะไรทำไม Roblox ถึงพยายามจะแบนมันนะครับไก่ตันนะฮะคือการสมัคร ID ใหม่มาเล่น map หนึ่งนะครับให้เลเวล item เงินนะฮะอื่นๆนะครับให้ตันนะครับหรือเราเรียกกันว่า end game นั่นเองนะครับแล้วก็เอาไปขายต่อนั่นเองโดยผู้ซื้อเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลาเล่นเองเลยนะครับเพียงแค่พกเงินมาซื้อนะครับสมัยก่อนก็เหมือนบริการฟาร์มเวลเนาะใครที่แบบแก่ๆหน่อยนะฮะสมัยแบบเล่น SF เนี่ยนะครับก็จะมีบริการรับยิงไก่นะครับเป็นการปั๊มเวลนั่นเองนะฮะหรือถัดไปอีกยุคนึงก็จะเป็นพวกยุค Point Blank นะฮะหรือว่า PB ที่จะใช้พวกบอทหรือโปรมานั่งปั๊มไก่ยิงไก่นะฮะให้เวลขึ้นสูงๆนะครับแล้วเอาไปขายต่อนั่นเองแต่ไก่ตันใน Roblox นะครับมันจะลึกกว่านั้นนะฮะทำไมไก่ตันใน Roblox ถึงราคาถูกมากๆถ้าเทียบกับเวลาที่เสียไปในการฟาร์มยกตัวอย่างเช่น map Blox Fruits นะครับ map ขวัญใจมหาชนการที่เราจะฟาร์มเวล1ถึง 2,600 เนี่ยทุกคนคิดว่าต้องใช้เวลาในการฟาร์มกี่วันฮะถึงจะตันเนี่ยตามเก็บพวก item ต่างๆนะครับฟาร์มหมัดฟาร์มดาบหาดาบคู่หาดาบนู่นดาบนี่อย่างต่ำผมว่า 5-7 วันหรือ 1 อาทิตย์กันเลยทีเดียวแต่พอเรามาดูนะฮะว่าราคาไก่ตันเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ก็พบว่ามันราคาถูกมากเลยนะครับเพียงราคาแค่29 บาทเท่านั้นเองนะฮะเริ่มต้นเพียงแค่29 บาทเท่านั้นเองน้องๆที่ว่าการทำงาน 5-7 วันเพื่อแลกกับเงิน29 บาทมันคุ้มจริงไหมแต่ความจริงแล้วไก่ตันมันไม่ใช่ใช้คนเล่นฮะแต่มันใช้โปรแกรมโกงต่างหากหรือว่าโปรนั่นเอง Roblox กับโปรเนี่ยนะครับมันเป็นของคู่กันเลยนะใครที่เล่น Blox Fruits เนี่ยมักจะเจอนะครับพวกเบคอนเนี่ยบินว่อนไปทั่ว map เลยนะซึ่งมันบินไปทำไมมันทำอะไรวะพี่อ๋อนั่นแหละฮะมันฟาร์มเวลนั่นเอง และพวกมันเหล่านั้นแหละครับก็คือไก่ตันที่น้องๆเนี่ยจะเอาเงินไปซื้อนั่นเองนะฮะผมมักจะได้เห็นคอมเมนต์ที่แบบว่าเอ้ยพี่ผมเกลียดโปรมากเลย ผมเล่น Blox Fruits แล้วเจอโปรบินมาฆ่าผมบินมาฟาร์มเวลตัดหน้าผมทั้งที่คนที่บ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ซื้อไก่ตัน ซึ่งไก่ตันก็มาจากโปรเหล่านั้นเช่นกันนะฮะไก่ตันเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่สมัคร ID แล้วนะครับขนาด ID เนี่ยยังไม่ใช่มนุษย์เป็นคนสมัครเลยนะครับมันเป็นบอทนะฮะ generate นะครับ ID ขึ้นมานะครับใครที่ซื้อไก่ตันเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่า ID กับ password ของไก่ตันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโค้ดลับนะครับมันไม่เหมือนแบบคนมนุษย์ตั้งอ่ะแบบ บังซินเทพซ่า0029อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับแต่มันจะเป็นแบบโค้ดลับมั่วๆนะฮะทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะขนาดเพียงแค่การ generate ID เนี่ย มันก็ทำเงินได้แล้วนะครับเพราะว่ามันก็มีบริการรับ generate ID หรือว่ารับสร้าง ID Roblox นะครับกดคลิกเดียวเนี่ยอาจจะสร้าง ID Roblox ได้เป็น100 ID กันเลยทีเดียวนะ บอกเลยว่าทุกๆ <laughs> ทุกๆบริบทนะฮะใน Roblox เนี่ยก็สามารถทำเงินได้ทุกอย่างจริงๆพอเรา generate ID มาแล้วนะครับก็เอาไปเข้าสู่ระบบนะฮะ แล้วก็ปล่อยให้ ID ไก่ตันเนี่ยฟาร์มเองโดยอัตโนมัติโดยคอมพิวเตอร์1เครื่องเนี่ยจะสามารถฟาร์มเวลนะครับหรือว่าฟาร์มไก่ตันได้พร้อมกันเป็น100 ID เลยนะถ้าหากว่า PC เครื่องนั้นหรือว่าเครื่อง DCD เครื่องนั้นแรงพอนะครับและสมมุติว่านะครับใน1วันเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้100 ID นะครับซึ่งเอาไปขายเนี่ยนะครับในราคา29 บาทเนี่ยนะครับ100 ID ต่อวันเนี่ยเขาจะทำเงินได้ถึง 2,900 บาทเลยนะก็ถือว่า ดูมีความคุ้มค่ากับการที่เสียเวลามานั่งฟาร์ม 5-7 วันเนาะและนั่นแหละครับคือเกิดเป็นธุรกิจนะครับส่งไก่ตันนะฮะทำเว็บไซต์ต่างๆนะครับเปิดขายไก่ตันนะครับบางคนก็ทำส่งบางคนก็ขายเองก็มีนะครับโดยไก่ตันนี้ก็มีหลาย map นะฮะไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits นะครับ Anime Adventure นะฮะ King Legacy นะครับ Blue Lock นะครับ Rival นะฮะ Anime Reborn นะครับ Anime Vanguard ก็คือ map ไหนที่มีกระแสในช่วงนั้นนะครับและเป็นแนวฟาร์มเวลหรือเป็นการฟาร์มเพชรหรือเป็นการฟาร์มเงินในเกมเนี่ยก็จะมี ไก่ตันนะครับมาเสิร์ฟให้กับน้องๆทุกคนเสมอนั่นเองนะครับและทำไมไก่ตันถึงขายดีอันนี้ผมไปถามเด็กแถวบ้านมานะครับที่เขาชอบซื้อไก่ตันนะครับก็คือมันชอบเอาเงินมาให้บักซินเนี่ยซื้อไก่ตันให้หน่อยนะครับ <laughs> ผมก็ซื้อให้อยู่ทุกอาทิตย์เหมือนกันนะครับมันก็บอกว่ามันไม่อยากจะเสียเวลาฟาร์มเองนะครับก็คือจ่ายเงินให้มันจบๆได้ดีเทพๆมาเล่นนะครับบางคนมันก็ตามเพื่อนไม่ทันมันก็เลยซื้อไก่ตันมาเล่นกันเพื่อนมันก็ซื้อไก่ตันและเพื่อนเพื่อนเพื่อนของเพื่อนมันก็ซื้อไก่ตันแถมพอมันเบื่อมันก็เอาไปขายต่อหรือ ซื้อใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าราคามันก็ถูกมากๆนะครับเพราะเริ่มต้นมันแค่29 บาทเท่านั้นเองนี่เป็นความคิดเห็นเด็กแถวบ้านผมนะครับที่ผมไปถามมาและนี่แหละครับทำให้ธุรกิจไก่ตันเนี่ยทำเงินให้กับร้านต่างๆได้เยอะมากๆนะครับแถมยูทูบเบอร์หรือว่า TikToker นะครับที่ทำสาย Roblox เนี่ยก็มักจะมีสปอนเซอร์เป็นร้านไก่ตันหรือเปิดร้านไก่ตันเป็นของตัวเองเยอะมากจริงๆฮะซึ่งรายได้จากการขายไก่ตันนะครับมันอาจจะเยอะกว่าการที่เราทำคลิป YouTube ลงนะครับหรือว่า TikTok อีกนะครับเป็นรายได้ที่2ที่เยอะกว่ารายได้ แลกอีกนะฮะแต่เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ Roblox ได้ประกาศนะครับใน Dev Forum ว่าพวกเขาจะมีมาตรการจัดการ ID ไก่ตัน แล้วก็ไล่แบน ID ที่มีแนวโน้มเข้าข่ายเป็นไก่ตันนั่นเองนะครับโดยพวกเขาจะใช้ AI นะครับในการประมวลผลนะครับในการไล่แบนแล้วก็ออกเครื่องมือให้เหล่านักพัฒนาเกมนะครับได้ใช้แก้ทางพวกไก่ตันด้วย ยกตัวอย่าง map อย่าง Anime Adventure แล้วกันนะครับที่ถ้าเราซื้อไก่ตันดองเพชรนะครับแล้วก็เข้าเกมเนี่ยนะครับมันเกิดอาการ lag แล้วก็ค้างนะครับเรียกได้ว่าไม่สามารถเอาไปเล่นได้เลย แต่ถ้าคุณเติม Robux และซื้อ game pass อะไรสักอย่างใน map Anime Adventure นะครับ ID นั้นจะหายค้างทันที งงเหมือนกัน หลายคนบอกว่านี่มันเป็นบั๊กนะครับ แต่นี่อาจจะเป็นเครื่องมือที่ Roblox ส่งให้ Anime Adventure จัดการไก่ตันหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ยกเคสนี้มาเพราะว่ารู้สึกมันทะแม่งทะแม่งแต่ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่ AA ใช้วิธีนี้ในการแก้ทางไก่ตัน และสิ่งที่ทุกคนเจออยู่ในตอนนี้นะครับก็คือ ID ไก่ตันทุก ID นะครับแทบจะทุก ID เลยถูกรีเซ็ตรหัสผ่าน และก็บังคับให้ใส่อีเมลยืนยันนะครับไม่งั้นจะเล่นไม่ได้ นี่คือการแก้ปัญหาของ Roblox ในตอนนี้เลยนะครับกับ ID ไก่ตันทำให้ ID ไก่ตันในตลาดตอนนี้นะฮะแตกพ่ายกันหมดเลยนะครับไม่สามารถขายต่อก็ได้อีกต่อไปบางเว็บเนี่ยนะครับตอนนี้ปิดขายกันไปหมดแล้ว ส่งผลให้ ID ที่ไม่ใช่ไก่ตันนะฮะโดนผลกระทบเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ ID ของน้องๆคนไหนนะครับที่เล่นอยู่ตอนนี้แล้วยังไม่ได้เชื่อมอีเมลหรือเบอร์โทรนะฮะแนะนำให้ไปเชื่อมนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีสิทธิ์นะครับโดนเหมือนไก่ตันได้เช่นกัน ผลกระทบนี้ส่งผลให้ทุกร้านไก่ตันในตอนนี้ปิดการขาย ID เยอะมากๆนะฮะแล้วก็พวกเขากำลังหาวิธีแก้ไขในรูปแบบใหม่ๆด้วยนะฮะโดยผมคิดว่า ID ไก่ตันที่จะมาขายหลังจากนี้เนี่ยจะเป็น ID ที่ผูกอีเมลมาให้แล้วนะครับแล้วก็และคิดว่าราคาอาจจะสูงขึ้นนะครับจากไก่ตันปกติในตอนนี้ด้วย เนื่องจากว่ามันเป็นภาระของคนทำไก่ตันนะครับที่ต้องมาสมัคร ID และต้องมาเชื่อมเมลนะครับกับ Roblox เข้าด้วยกันอีกนะฮะและแน่นอนว่าการขาย ID หรือว่าการขายไอเทมในเกมเนี่ยนะครับก็น่าจะลดน้อยลงนะเพราะว่าไก่ตันก็หายไปเยอะแล้วเหมือนกันทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็รอติดตามชมกันไปนะครับว่า Roblox นะครับจะเอาจริงขนาดไหนหรือจะเอาจริงแค่แป๊บเดียวแล้วก็ไม่แบนแล้วหรือจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้นะครับถ้าเราไปดูหุ้นของ Roblox นะครับตอนนี้ขึ้นแล้วนะ <laughs> ถือว่าเฮ้ยเขาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ถูกจุดจริงๆนักลงทุนน่าจะชอบกันนะครับทุกคนคิดยังไงกับที่ไก่ตันใน Roblox นะครับกำลังจะหายไปคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป